สวัสดีค่ะ จากร้าน ที เจ Auto Max หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Toyota นะคะ Revo ตัวเตี้ย อ่า มันก็จะเป็นสเปค ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่ ค่ะ ซึ่งที่บอกไปทุกๆคลิปร้านเราจำหน่ายล้อเดิมป้ายแดง ล้อเนี่ยสามารถนำมาใส่ข้ามรุ่นกันได้ ล้อรุ่นนี้เป็น Civic อี แอล ตัว Civic เอฟ ซี ตัว อี แอล นะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ เอามาจับคู่กับ Revo บอกเลยว่าสวยเช่นกันค่ะ ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องเป็น Toyota เท่านั้น แต่อย่างเงี้ยเราต้องดูที่ค่าของ Offset อีกทีนึงว่าเขาใส่ด้วยกันได้ไหม แต่รุ่นนี้ใส่ด้วยกันได้ค่ะ สี่ล้อพร้อมยางสภาพสวยๆเลยนะคะ ล้อตัวนี้ Civic เอฟ ซี อี แอล ขอบ สิบหก นะ จับคู่กับยาง Good Life ค่ะ สเปค สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหก เอามาใส่กับ Revo บอกเลยว่าสวยเช่นกันค่ะ นี่เลยนะคะ ล้อสี่วงค่ะ สภาพสวยๆเลย แอดมินก็เพิ่งเคยเห็นคุณลูกค้าเลือกแบบนี้เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ตัวรถเนี่ยเป็นสีขาว พอมาตัดกับล้อที่เป็นสีโทนดำเนี่ย ยังไงก็ดูดีค่ะ นี่เลยค่ะ เหมือนที่คุณแอดมินเคยบอกไปว่าคุณลูกค้าท่านไหนขับรถรุ่นอะไร สนใจเป็นล้อแบบไหนโทรเข้ามาคุยกันนะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำค่ะ สามารถใส่ข้ามรุ่นกันได้ถึงขนาด อันนี้คือข้ามค่ายเลยด้วยค่ะ นี่ค่ะ อยากบอกเลยว่าสวยงาม อ่า ถ้าเรื่องพวกนี้โทรเข้ามาสอบถาม มาแอดไลน์เข้ามาคุยกันนะคะ เพราะผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านสามารถให้คำตอบท่านได้ว่าสเปคได้ไหม ออฟเซ็ตเท่าไหร่ แล้วก็ ติดซุ้มหรือเปล่า อ่า ร้านเราตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลนะคะ เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดง คุณลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านโทรเข้ามาคุยกันได้ค่ะ เราส่งรูปภาพยืนยันจนคุณลูกค้าพอใจแล้วสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ มีบริการติดตั้งในกรุงเทพและปริมณฑลถึงที่นะคะ แล้ววันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ